รวบ4วัยรุ่นรุมทำร้ายยิงคู่อริวัย 16 โดนหนักข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
เป็นเรื่องของเด็กวัยรุ่นค่ะตีสี่ตีห้าไม่หลับไม่นอนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์แว้นกันไปทั่วเมืองแล้วไปเติมน้ำมันพอไปเติมน้ำมันไปเจอคู่อริวัย 16 เท่านั้นเองนะคะคือเยาวชนทั้งหมดเลยนะทั้งฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝ่ายผู้เสียหายนี่แหละค่ะเจอในร้านตรงเข้าไปเลยค่ะที่เขาเห็นแล้วว่าคู่อริมาตรงเข้าไปเลยลากตัวมาล็อกคอไปล็อกคอไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บนะคะโดยที่ตัวของผู้เสียหายที่ใส่เสื้อส้มเมื่อกี้เนี่ยชื่อนายเทนหรือนายจุฑารัตน์พยายามวิ่งหนีก็ยังถูกยิงปืนใส่ไล่หลังอีกหนึ่งนัดจนได้รับบาดเจ็บนะคะปรากฏว่าทางเจ้าที่ตำรวจบอกโอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะอุกฉกรรจ์มากเลยทีเดียวค่ะขออภัยนะคะไม่ได้เกิดกลางดึกค่ะเป็นช่วงของตอน9 โมงเช้านะคะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเป็นช่วงตี
เออ ยังไงอะ เออครับ อื ม อาครับ เออ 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 เออครับ อื ม ครับ อืมครับ โอ้ อื มครับ
5นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยนะคะมีการ ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าผู้คนเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้สนใจว่าจะมีใครเห็นอะไรอย่างไรหรือไม่ก่อเหตุกันแบบนี้ตามจับกุมตัวมาได้ทั้งหมดนะคะนำตัวมาแถลงข่าวโดยพลตำรวจตรีสุวิชาญ
อื มครับ
ยานกิติกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุนะคะคือนายชัยทัศน์หรือเบนซ์อบอายอายุ 22 ปี นายเบสเยาวชนอายุ
เออ
16 ปี นายเจอายุ 18 ปี แล้วก็นายบายอายุ 17 ปีคิดดูแล้วกันนะคะ
อืมครับ
ทั้ง 4 คนนี้พกอาวุธปืนไปด้วย 1 กระบอกนะคะ แล้วก็กระสุนปืนด้วยนะคะ ก็มีการนำตัวมาแถลงข่าวจากเหตุการณ์ที่เห็นนั้นก็คือว่าไปทำร้ายร่างกายของ
อา อา
ผู้ที่นะคะเป็นอริของตัวเองนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ใช้เวลาเพียง 8 ชั่วโมงเท่านั้น ถูกตั้งข้อหาหนักเลยค่ะพยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนไปในทางที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะหมดอนาคต้ไปนะคะ
อื ม โอ ครับ นี่นะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง